สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อ่าพี่น้องมาดูเจ้า หนุ่มซามูไร แกะกล่องมาเล่นต้นมะม่วงเลยครับ อ่า เริ่มสตาร์ทงานวันแรก เจ้า KOBELCO เอส เค อ่าสองร้อยสิบ แอล ซี ครับ โอ้เขียวเสวยครับเขียวเสวย ค่อยๆแซะ นี่ตัวท็อปสุดแล้วก็ถือว่าใหญ่ครับยี่สิบสองตัน งานเคลียริ่ง อันนี้ก็ ลูกพี่เขาขับ เพิ่งลองขับนะครับ แม่ เดี๋ยวสักพักก็จะ เปื้อนแล้วครับงานนี้ KOBELCO เอส เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี ยี่สิบสองตันปุงกีหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง คิว ห้าฟัน สวัสดีครับ ไปช่างมา หรือว่า โอ้ มะม่วงมัน มันออกดอกออกผลไหมป๋า ดกคือกันบ่ อ๋อ อันนี้บ่แม่นนามันเนาะ เดี๋ยวมันก็งอกมาคือเก่า ค่อยๆแซะครับ รถก็ใหม่ คนขับก็ใหม่ จะเคลียริ่ง บ่อปลาครับเคลียริ่งบ่อปลา
เอาสร้างเธอ
เอาแตนแตน
มา คือรถ
แตนไล่บ่
เด็กเด็กประมาณโมงอ่ะ เด็กประมาณโมง เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ผู้จัดการใหญ่ป่ะ
มือสมังครับ
โอ้มือฉมังมือจับปลา
มือสมังครับแทรกเตอร์ครับค่อยขับแบบนี้ครับ
โอ้
แพ้เลยครับเนี่ย
ของแท้มาจากไหนนี่ ซื้อตัวจากไหน
ขอนแก่น
โอ้โห นึกว่าซื้อมาจาก กัมพูเดีย <laughs> หรือว่าเวียงจันทร์ โอ้ มีคนขับแล้วครับ หรือจะเอาจานกบมาช่วย อ่ะค่อยๆแซะเอาโอ้บ่ต้องเอาลงมานะเดี๋ยวมันจะเน่า เอาลงเลยบ่
เดี๋ยวเอาขึ้นอีก ไอ้ ข้างๆเลย
อืม โอเคครับเดี๋ยวจะลองล้วงดู แข็งไหม
วอที่ผมจุดมันว่าข้าทั้งมือ
โอ้ สบายมากครับ แสดงว่ามันเดินลงได้อยู่ดิ โอ้แข็งอยู่แต่ว่าต้องลงริมๆเนาะ ลงข้างๆอ่า
น้ำลึก
ถ้าสูบน้ำออกลงได้สบายเนาะ ตั้งพญานาคเลย นะตรงนั้นไม่ได้ดิ ถึงเอวนะ สูบออก สูบน้ำออกหน่อยก็ลงได้ เดี๋ยวไล่สูบ เดี๋ยวดูว่าจะมีปลาไหลไหมพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวไปดู ซื้อ เมื่อชีพมาจาก เมืองขอนแก่น เอา
เพื่อนกันเจอกันโอ้ย
เอา
เรียนตั้งแต่สมัยอนุบาล
เอ้ย จริงนะ
ครับ
โอ
มีมือหนึ่งทั้งคู่เลยมีคู่เลยครับผม
้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระบี่มือหนึ่งเหรอ เฮ้ยไม่เจอกันกี่ไม่เจอกันกี่ปีแล้วนี่
นะครับหลายปีแล้วครับ หลายหลายปีแล้ว
ยี่สิบ
ประมาณสามสิบแล้ว
สามสิบ
ตั้งแต่จบป หก
ปหก
แล้วหนีจากกันเลย
ไม่เพิ่งมาเห็นมันนี่นะ
ครับ
โอ้โหเออพี่ขับขับรถมากี่ปีแล้วเอ้ยชื่ออะไรแกชื่ออะไร
เจโร
ฮะ พี่แมน
ครับ
ขับแมคโครกี่ปีแล้ว
ประมาณสามสิบปีแล้ว
สามสิบปี โอเครู้จักผมไหม
คุ้นๆอยู่
ชาติเจริญทรัพย์
รายการอยู่แต่ว่าไม่ได้คุ้นมากยังไม่ได้ติดตาม
อ๋อเคยดูใช่ไหม
เคยเคยเคยผ่าน
อ่าโอเคจัดเต็ม <laughs> พี่แมนครับพี่แมน โอ้โห นี่เซียวกันนี่เป็นเซียวกันเลยบัดนี้ <laughs> อ่ะ กระบี่มือหนึ่งมาจากขอนแก่นครับ อ่ะเดี๋ยวก็ลอง อ่ะ ลองเล่นดูครับ <laughs> จะให้ไอ้หนุ่มซามูไรลงไปหาปลาไหลหน่อย โอ้ มีหมายังคือหลายท่านเนาะ นี่ครับจะจะเคลียริ่งให้ให้ให้ดีเลย กุ้งกีหนึ่งจุดหนึ่งครับ นั่นเวียงแล้ว มืออาชีพมาจากคนคนบุรีรัมย์ครับแต่ว่า แกน่าจะไปขับอยู่แถวขอนแก่น เจ้า เค ห้า วี เจ โอ ห้า อี ขีด ที จี ฝนเติมน้ำมันกี่ลิตรวันนี้ สองร้อย เต็มแล้วเนี่ย อ๋อ แสดงว่าสองห้า อ่าประมาณสองร้อยห้าสิบลิตร ถังน้ำมันประมาณสองร้อยห้าสิบครับ เมื่อเช้าเติมสองร้อยสิบลิตรนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูใกล้ๆมุมนู้นดีกว่า เราเรา เราต้องสูบน้ำออกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสูบมาแล้วครับผมใน
พอต้องต้องให้มันแห้งแล้วเติมน้ำใหม่ไป
เพราะว่ารถจะลงลงได้ครับ
โอ้โห แต่ก็คุ้มนะ
บางที
มันพอดีเลยเนาะ
ไปเรื่อย
โอ้
เราเราเรากินปลาไหลอะ
โอ้มันสิพ่อพ่อน้องเอ้ย ปลาไหลมันลื่นจะตาย <laughs> วันนี้เตลิดเปิดเปิงแล้ว อ่ะ จะลงข้างหรือเปล่าค่อยดูก่อน เอาเคลียริ่งก่อนครับพี่น้อง ดูกันไปเรื่อยๆ มาลงงานวันแรกเลย อ่ะ แหมสีนี่เปรี้ยเลย ถือว่าหล่อทีเดียวครับของใหม่ ใหม่ถอดด้าม อ่ะ มีแตนไหม เดี๋ยวลงมาก่อน เป็นไงลูกพี่
ดีอยู่
ดีป่ะ
ครับ
<laughs> เอายังมานี่ วางแผนก่อน เดี๋ยวรอสักครู่ครับ โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ขอพักก่อนนะ จบโดยเจ้า KOBELCO สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี เคลียริ่ง บ่อปลาครับอ่ะ เดี๋ยวจะมีช่างมาสอนวิธีใช้ครับนะ สอนวิธีใช้กับคนขับอ่ะ จากอริยะ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ